สวัสดีฮะพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจ๊อบประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะก่อนอื่นบิ๊กจ๊อบขอสรุปผลบอลหน้า YouTube เมื่อคืนนะครับบิ๊กจ๊อบให้บาวิต้าไปนะครับ พบบาก้านะครับสูงแรกหนึ่งลูกนะฮะ นี่ครับบาวิต้าพบบาก้านะครับสูงแรกหนึ่งลูกจบที่สามเม็ดนะฮะ บอลลองซัดนะครับ กินเต็มครับครึ่งหลัง ห้าหนึ่ง นะโอ้โหยิงโหดครับ และส่วนหน้า Facebook นะครับ หน้า Facebook บิ๊กจ๊อดให้นี่ไปฮะบอลสเปนครับ แอตเลติโกบาเลเลียสครับ สูงแรกหนึ่งลูกนะครับพบ เกตาเฟ่นะฮะ บอลสเปน นี่ฮะ แอตเลติโกบาเลเลียสครับ สูงแรกหนึ่งลูกจบที่สองเม็ดนะครับเหมือนกันครับวันนี้บอลรองครับ สองศูนย์ กินเต็มนะฮะครึ่งหลัง ห้าศูนย์ เลยครับ บอลรองนะครับวันนี้ และ เรามาดูผลสรุปนะครับในกลุ่มของบิ๊กจอร์นะฮะ นี่ครับอ๋อนี่ก่อนนะครับเป็นบอลที่บิ๊กจอร์ให้อยู่ใน TikTok นะฮะเลื่อนการแข่งขันนะครับเลสเตอร์ครับ เลื่อนการแข่งขันนะฮะและนี่ครับในกลุ่มครับ ยกนะครับบอลนี้ครับเป็นบอลตุรกีลีกหนึ่งนะครับ และนี่เป็นบอล วี พี ในกลุ่มนะครับซามโดเรียครับพบ โตริโน่นะครับสูงแรกหนึ่งและสูงเต็ม สองจุดห้า สูงแรกหนึ่งลูกยกนะครับสูงเต็มกินเต็มครับจบสามเม็ด เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะฮะ และส่วนวันนี้นะครับบิ๊กจอร์จมีบอลเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์จจะแนะนำบอล นี่ครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะฮะ คู่ระหว่าง ซานตาคาร่าครับอันดับสิบหกครับเจ้าบ้านพบ วิตอเรียกิมาไลครับอันดับเจ็ดทีมเยือนครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองนะฮะ ตีสองบ้านเราครับ เรามาดูสถิติทั้งสองทีมนี้กันครับ นี่นะล่าสุดนะครับที่เคยเจอกันมานะครับ วิตอเรีย ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะ เรามาดูเจ้าบ้านก่อนครับซานตาคาร่าครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะสาม เสมอสองแพ้ห้านะครับ และมีสูงแรกทั้งหมดเก้าเกมนะครับมีเกมเดียวครับที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ เรามาดูทีมเยือนครับ นี่ วิตอเรียกิมาไลครับ สิบนัดหลังสุดนะครับ ชนะหกเกมเสมอหนึ่งแพ้สามครับและเขามีสูงแรกทั้งหมดสิบเกมเลยนะฮะอ้อต้องขออภัยครับมีสูงแรกทั้งหมดเก้าเกมนะฮะ มีเกมเดียวที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะฮะและสังเกตดูครับวิตอเรียครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสกอร์สูงนะครับเห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมฮะ กดตลอดครับดูครับสูงเต็มนี่กดหมดครับ สองจุดห้า ลูกเห็นไหมฮะ มีแปดเกมเลยนะ และสูงสูงแรกมีเก้าเกมนะ คู่นี้นะครับบิ๊กจอร์เลือกกดสูงแรกนะครับในราคาหนึ่งลูกนะครับ นี่สูงแรกหนึ่งลูกนะครับโอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงครับ แล้วบิ๊กจอร์ขอแนะนำกลุ่มกดบอลสดของบิ๊กจอร์หน่อยครับ นี่ครับกลุ่มนี้ฮะ กลุ่มที่บิ๊กจอร์ให้บอลสด ให้ทีเด็ดบอลกันทุกวันนะครับนี่ฮะมีทั้งบังมีนพี่เป็ดเหมยลี่เจ๊ดาวนะครับอยู่ในนี้ฮะ นี่ให้บอลสดกันครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี กลุ่มนี้นะฮะของ Big Joss แอดไลน์มาครับไลน์ Big Joss ก็ J O S S underscore แปดสิบแปดนะครับอยู่ท้ายคลิปครับมีไลน์ Big Joss แอดไลน์มาได้เลยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ สำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Big Joss ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ